อะไร ราวเลย ไอ้นี่พื้น ไงอะ
เอานะครับพี่ควรเดี๋ยวพี่ลองขึ้นนะครับโอ้เขาทำมาหมดจดเลยพี่น้องเข้ากันหมดเลยเนาะคุยกันเมื่อกี้นะครับ ไอตัวยกก็ทำมาสายเล็กนะนั่นนะ แต่ตัวไอดึงเข้านะครับทำสายใหญ่เวลาดึง slope ดึงอะไรเข้ากันได้หมดเลยนะครับช่วยกัน นี่อันนี้ก็คือส่วนที่ว่าคนขับก็คุยกันเนาะนะครับช่างด้วยนะครับ เอา มาดูพี่ควรเอารถขึ้นกันบ้างครับพี่น้องนะครับ แท็กสองข้างกับโซ่เปลี่ยนไปก็ข้างกับแสนก็100,000นะครับพี่น้องข้างละ50,000นะครับ ใหญ่กว่าเดิมนะครับน้องไอ้70 เซนไหมครับ แท็กเท่า104ใช่ไหมครับอันเนี้ย แท็ก104ใช่ไหมครับอันเนี้ย
แท็กอะ แท็กยาวกว่าเยอะ
ยาวกว่า104อีก
ยาวกว่าร้อยยาวอ๋อร้อยสี่ยาวกว่า
104ยาวกว่า
103 103ไอ้120
อ๋อ แต่ว่า ไอ้นี่กว้างกว่าเลย104กว้างกว่าครับ104กว้างกว่านะครับน้องนิดนึงเนาะ แต่ว่าใหญ่กว่าชุดเดิมอีกอ๋อ โอ้ โอ้สวยจริงเนาะบัดเนี่ย แต่พออยู่ใกล้ๆมันถึงสวย
ขับง่ายกว่าเยอะเลย
ครับ
มาก
โอ้ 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 น้าอองยังบอกปากเลยพี่น้องว่าขับง่ายเด้อ เอาขึ้นจากอ่างแล้วครับบัดเนี่ย ครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าคลิปนี้เท่าไหร่500,000เดี๋ยว ผมยังตกใจอยู่เนี่ย เดี๋ยว
เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวฝนตก
เอา มาปิดรอบนี้มาปิด
เดี๋ยวฝนตกฝนตั้งเขาแล้ว
ฝนตั้งเขาครับปิดก่อนอ่าง โอ้ เดี๋ยวให้น้องดู ตกใจสุดๆแหละคลิปนี้500,000พี่เดียวยังตกใจกับผมอยู่นะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย500,000คนนะ โอ้
เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวฝนตกกันเรามาดูแจมันทิ้งไว้อยู่แล้ว
70แล้วครับพี่70โอ้เท่ากันแล้วครับกัน104โอ้ พอเปลี่ยนครั้งก่อนมันเล็กนะครับพี่ก่อนมันดูเหมือนรถเล็กๆอ่ะ แต่พอเปลี่ยนแท็กเข้าไปมันเหมือนรถใหญ่ขึ้นมาเลยป่ะเนี่ย จอดตอนนี้คือใหญ่ดีแท้ โอ้ภาพสวยเลยเนี่ย นี่ครับ ต้องหมดเนาะ นี่ ครับ control เบามากนะครับ โคตรเบาเลยทั้งดึง slope ดึงอะไรง่ายหมดนะครับ นี่แช่กันหมดแล้วนะครับ ทีมงานใหญ่เรา แช่กันหมดแล้วทุกคัน นี่อันนี้ก็แช่แล้ว แช่เสร็จแล้วอันนี้ก็ดี นี่
ให้ตังค์มาก่อนลูก
นี่
นี่นะฮะ
อันนี้แช่เสร็จแล้วครับแช่หมดแล้ว
ไว ตั้ง
นี่ต้องแบบนี้เอาทั่วถึง โอ้ย เชื่ออะไรวะเนี่ย โอ้
นี่ทำความสะอาดเรียบร้อย ชโลมน้ำมันแล้ว
นี่
นี่หอยช้างนี่ หอยช้างนี่ตรงรักษาไง
ออกพร้
นี่ยังเกือบจะไม่นั่นเลยเนี่ย
อมกันใช่ไหมครับน้อง
ชั่วโมงเท่ากัน
แต่ของแกโซ่อะไรมันไปหมดแล้วลองดู
โซ่สลักกุ้งกี
สลักเมื่อกี้นะอันนอกแงกหากันได้ละ โอ้ ยังทำเกินคูโบต้าเขาอยู่นะเนี่ย น้องครับ ทำเกินคูโบต้าเขาอยู่นะเขาเพิ่มมา4นะยังใส่5อยู่เนี่ยเขาอุตส่าห์เพิ่มจาก3เป็น4แล้วนะต้นใหม่นะ อันนี้ยัง5เลย
อ๋อของใหม่เพิ่มสี่อ่ะ
<laughs> เพิ่ม4
เดี๋ยว
แต่ของเรายัง5โอ้ถี่ยับเลยวะเนี่ย ยิ่งเพิ่มยิ่งดีใช่ไหมครับน้อง
ดีเลยเดินนี่เหมือนเยอะ
เนี่ย ของคูโบต้ารุ่นใหม่เมื่อกี้เพิ่งออกข่าวมาเนี่ย เพิ่มเป็น4ลูกจาก3บอกว่าเพิ่มมากันแตกอยู่เดิม แต่เนี่ย5
เช้าว่าเช้า
เนี่ยพ่นหมดแล้วครับ เรียบร้อยนี่ ใหม่ทุกคันแช่ทุกคัน ครบทุกคันแต่ว่าไอ้ดันออกงานไปแล้วนะครับ120มาร์คที นี่ คันนี้พิเศษกว่าเพื่อนนะครับแช่หมดครับคันใหญ่คันยาวคันเล็กนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเนาะนะครับตามกดมือ นี่จาก4เป็น5นะวะ ยังไม่เท่าพอใจใส่5เลยครับใส่เองนะครับ โอเคครับพี่น้องนะครับพามาชมบรรยากาศยามเย็นเนาะ ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ